โอ้ยป๊าดที่โทมาใหญ่แท้ดอกนี้สมาใหญ่คักแท้โอ้ยเห็ดป่านี่ออกยามใดเป็นแฝดหลายเทื่อแล้วกาสวัสดี เอฟ ซี สุโขสุคนเด้อพ้อกับอีสานบ้านดุงกับยายคือเก่ามาเก็บเห็ดตับเต่าพี่น้องเห็ดตับเต่าบ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิออกบ่มื้อวานบ่ได้มาหลังจากที่เก็บเห็ดผึ้งขมแล้วก็เลยลงมาส่องเบิ่งสิได้สิหมานบ่มาป่านี่พี่น้องมาพ้อเห็ดผึ้งถ้ำเห็ดผึ้งถ้ำใหญ่โอ้ยเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้อื้อเด้อเอาไปเฮ็ดเสื้อเท่านั้นแหล้วโอ้ยเพิ่นอยู่หม้องลับๆเนาะเลยบ่เห็นโอ้ยเอากล้องก็ไปเข้ากล้องโอ้ยเสื้อโลนเบิดแล้วล่ะคงสิบ่ได้แล้วล่ะโอ้ยเห็นดอกเห็ดผึ้งทามดอกหนึ่งอุ้ยสองดอกพู้นน่ะดอกหนึ่งน่ะดอกนี้บ่ทันได้ใหญ่ก็สิเอาซะก่อนพอได้มาแล้วสองดอกป๊าดเพดอกหนึ่งดอกนี้สมัยใหญ่คักแท้พู้นน่ะโอ้ยพู้นน่ะดอกหนึ่งน้อยๆโอ้ยเอาไว้ซะก่อนมื้อหน้าจั่งเอามันเห็ดผึ้งถ้ำแล้วเด้อสองสามดอกสองดอกมันใหญ่ๆดอกนี้เอาไว้ซะก่อนเนาะมื้ออื่นจั่งเอาพี่น้องปกไว้ก่อนไว้ซะก่อนโอ้ยก็ได้เห็ดสามดอกดอกหนึ่งเท่าๆเขามาเท่าคักเท่าแน่พอดอกหนึ่งข้างใต้พู้นน่ะโอ้ยสิบ่ได้ลงไปเอาคือเก่าบ่เนาะลงไปเก็บคือเก่าโอ้นี่เด้หม้องหนึ่งมันคือมืดแท้ล่ะบัดนี้ แสดงว่าเมื่อวานนี่เห็ดบ่ออก ยายมาบ่มีดอกเถาเลย หรือว่าคนสิมาเก็บเอาไปก่อน มื้อนี้เขามาเห็นสองสามดอกแล้ว สี่ดอกที่สี่อยู่นี่ล่ะ อุ๊ย ได้เห็ดห้าดอก ออกไปบัดนี้ไปเก็บทั้งพุ่น เบิดหม้องหาแล้วทางนี้มีแค่นี้ หาเห็ดในป่านี่มาหลายมื้อแล้วบ่ได้จักเทื่อ สงสัยเพิ่นสิเซาออกแล้วล่ะ มีบ่ทางพุ่น โอ้ยบ่แม่นเห็ดบ่น้อหั่นคือดอกใหญ่แท้ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆก่อน หมุนเข้ามาพี่น้องเห็นเห็ดอีหลี เห็ดดอกบักใหญ่ โอ้ย เห็ดชนิดนี้คือเก่าเหมือนเดิม ดอกบักใหญ่คือเป็นแฝดนี่ล่ะ พู้นน่ะ โอ้ย ป๊าดที่โทมาใหญ่แท้ พู้นน่ะ ป๊าด ยายเห็นเห็ด เห็ดผึ้งท่ามพี่น้อง ป๊าด เบิ่งแหน่ ออกเป็นแฝดอีกแล้ว โอ้ย เห็ดป่านี่ออกยามใดเป็นแฝดหลายเทื่อแล้ว โอ้ย สองดอกนี่ก็แกงอิ่มแล้ว พู้นน่ะ ออกจากป่านี่บาดนี่บ่มีบ่ได้ได้เห็ดแฝดดอกหนึ่ง เห็ดแฝดแฝดหนึ่ง นี่ โอ้ยยังเป็นแต่เป็นตาแซ่บ แล้วสิพาไปหาปลาพุ่นบาดนี้ จะได้เติมกัน แล้วสิไปเก็บเห็ดอยู่ค่าบัดนี้ ถือไปกันนักซื่อๆพี่น้องสิได้ออกมาทางนี้อยู่ ได้เห็ด สามสี่ห้าดอกหกดอก หกดอกแต่ว่าก็พอแกงพุ่นล่ะ หลายเติบพุ่นน่ะ เดี๋ยวสิพาเก็บเห็ดอยู่ค่าบัดนี้ อันนี้เก็บมาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง สามดอก สามดอกงามๆเด้อพุ่นน่ะ เก็บเห็ดผึ้งท่ามได้หกเจ็ดดอกแล้วก็มาเก็บเห็ดยูคาเติมยังมีหลงเหลือให้เก็บอยู่ตัว ดอกประมาณนี้ดอกพอดีพอดีมีเทื่อละดอกสองดอกป๊าดเห็ดดอกนี้มีดอกเดียวมีดอกเดียวโคโลมึงเนี่ยจะเป็นงามคักดอกเดียวโคโลเลยอุ้ยงามคักงามแน่สามดอกว่ามันสิบ่มีก็พอได้เก็บเนาะอืมดอกนี้งามๆเว้ยดูนะโอ้ยดอกงามจะได้เห็ดก็ได้โอ้ยพี่ดอกนึงโอ้ยกระตาขวมพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดผึ้งขมกับเห็ดยูผึ้งข้ามพี่น้อง คลิปนี้ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้เด้อ เปิดมองหาแล้วมีแค่นี้ล่ะ เห็ดผึ้งข้ามเอา ไปทางทางเทิงก่อน เพราะว่าเอาไปใส่ถุงยางไว้ก็เลยไปเก็บเห็ดยูคา คลิปนี้ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้ล่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม กดไลค์กดแชร์เด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า พ้อกันใหม่มื้อใหม่คลิปใหม่เด้อจ้า เข้าบ้านก่อนบัดนี้ โอ้หิวข้าวเราเที่ยงแล้ว